แสดงว่าสมัยก่อนที่เรามาคุยกันนั่นคือ fractional อาร์ เอฟ นั่นคือแสดงว่าลำแสงยังยังค่อนข้างจะใหญ่อยู่แต่ณตอนนี้นาโนซึ่งหมายความว่า
ครับผม
มันเล็กนิดเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้มีประสิทธิภาพต่อผิวหนังเรามากยิ่งขึ้นดียิ่งขึ้น
ใช่ ใช่
และผลข้างเคียงน้อยลงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ หลายปีก่อนคุณพีเคผมได้คุยกันเรื่อง fractional อาร์เอฟก็คือคลื่นวิทยุอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับ
จนถึงปีใหม่ๆนี้ก็มีการพัฒนาการขึ้นมาเป็น fractional nano อาร์ เอฟ ขึ้นมานะฮะ
อืม ครับ
ก็คือเราเริ่มเรียนรู้แล้วว่าการยิง fractional เนี่ย สมัยก่อนเนี่ย การยิง fractional ถ้าเกิดยิงไม่ดีก็มีโอกาสดำได้เหมือนกันนะฮะ ก็มีการศึกษากันมากมายว่าทำไมมันเกิดปัญหานั้นขึ้นมา
ครับ
ก็ปรากฏรู้แล้วว่ารูทางเข้าของพลังงานจะต้องเล็กพอสมควรนะฮะ เล็กมากๆถึงระดับเล็กกว่า
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมครอน
ครับ
นะครับ การเล็กมากๆนั้นจะหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆที่จะเกิดทาง side effect ของรอยดำหลังยิง อย่างที่ตัว fractional ตัวแรกๆเกิดขึ้นมานั้นนะมีปัญหานะฮะ การ ลดรูทางเข้าของพลังงานเนี่ยให้เล็กมากๆทำได้ยากพอสมควร
ครับ
นะฮะต้องมีเทคโนโลยีระดับสูงเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
อืม
อันที่สองการได้ผลดีมากๆ ก็ต้องมีการเหนี่ยวนำพลังงานลงไปใต้ผิว ที่เราจะต้องการรักษาเนี่ยก็คือชั้นผิวหนังแท้เนี่ยจะต้องมีพลังงานของ อาร์ เอฟ เนี่ยลงไปมากพอสมควรนะฮะเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเนื้อเยื่อเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทุกวันนี้เรามี เทคโนโลยีที่เรียกว่า Venus Viva เนี่ยนะฮะ มี Nano Fractional อาร์ เอฟ รวมทั้ง Smart Scan เนี่ย
ครับ
สามารถช่วยเราที่จะนำพลังงานลงไปอย่างปลอดภัย
อื
แล้วก็ได้ผลเป็นเรื่องเป็นราวครับ
ม
คือทางเข้าเล็กแต่พลังงานที่เข้าไปเนี่ยมหาศาล
ครับ
นะฮะ ทางเข้าเล็กๆแต่ว่าคิดง่ายๆเหมือนเราเอายักษ์ ลอดรูเข็มหมุดเข้าไปเนี่ย
อืม
อ่ามันไม่ได้ง่ายนะฮะเราอันนี้คล้ายๆกันนะครับนะ